ถ้ามีคนทำออนไลน์เยอะแล้ว สร้างตัวตนเยอะแล้วเนี่ย เราเนี่ยควรจะทำต่อไปไหม แบบตอนนี้มันมี Red Ocean เยอะมากเลยโอป้า เอาจริงๆครับ คุณไม่จำเป็นต้องไปกังวลเลยเรื่อง Red Ocean ดีสิ คุณไปบ่อน้ำที่มันมีปลาเยอะๆ ปลาคืออะไรครับ ลูกค้าที่หิวโหย ความรู้หรือความสามารถของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยู่ในตลาดถูกแล้วครับ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอยู่ใน Red Ocean คนทำเยอะเราต้องแข่งขันกันคำถามคือคุณต้องแข่งทำไมล่ะ ในเมื่อทุกวันมันมีแต่การสร้างไม่มีหรอกการแข่งครับ มีแต่คนงี่เง่าคิดว่าต้องไปแข่งกับคนอื่น คุณลองคิดดูนะ เข้าเซเว่นเนี่ยเจอชาเขียวแม่งเป็นพรึบเลย ประมาณแม่ง10-20ยี่ห้อ แล้วบางครั้งนะคุณไปแฟมิลี่มาร์ทคุณก็เจอขนม snack เหมือนกันเลย คุณไปที่ไหนแม่งก็เหมือนกันนะแต่ทุกที่จะมีเอกลักษณ์จริงไหมครับ เหมือนตอนเนี้ยโอป้าก็อยู่ที่โพวิลล่าออนเซ็นครับ ก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือมีออนเซ็นนะครับแบบ 360 องศา เห็นไหมครับทำไมโอป้าไม่ไปนอนที่อื่นล่ะทำไมนอนที่นี่จริงปะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคุณแค่สร้างความแตกต่าง ระหว่างการที่คุณอยู่ใน Red Ocean หรือตลาดที่มีฝูงปลาที่หิวโหยเยอะๆเนี่ย อันเนี้ยคนจะสนใจคุณ คืออยู่ในตลาดที่ใช่และแตกต่าง คุณแค่เพิ่มความแตกต่าง ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจครับโอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ